เอาแบงค์พันหรือเปล่าครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ อ๋อ
สอทอสอทอ
เฮ้ยดูทีแบงค์อะไรดูยี่สิบเปล่าดู
อะไรอะไรตกใจ
เราหน่อยนะครับ
อ๋อขอบคุณครับโอ
อะไรอะไรตกใจอะไรคะ
้ ผมจะไม่ใช้จะเอาขึ้นหิ้งไว้เลย
ขอบคุณ
สอนรามสอนทองให้รางวัลเร็ว
อ่ะข้างล่างด้วยโด
ขอบคุณครับขอบคุณพี่ตั้มนะครับสอทอจากกทม
ขอบคุณนะครับ
ครับ
ขอบคุณนะครับ
ครับครับ
พูดก็เพิ่มไปสามร้อยเลยนะ ขอบคุณนะครับขอบคุณ
พี่ตั้มครับให้ร่ำให้รวยนะ
ครับ
ร้องไห้เลย
ครับ
คุณจะได้พานทองหรือเปล่า
สอนรามสอนรามก็รางวัล
ตอนนี้ ตอนนี้ดำดงร้องไห้แล้ว
ครับ
ร้องไห้แล้ว
ฮะ
อะไรอะ
น้อง
ขอบคุณนะครับขอบคุณ
อะไร
ครับ
ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้
เอ อ ขอลาสักครู่นะครับขอลาสักครู่
ขอบคุณครับ ฝากไปด้วยนะครับวันที่ ยี่สิบเจ็ด
แล้วแม่หนูจะ
ครับ
เมษายนนี้นะครับคอนเสิร์ต
ร้องไห้ ร้องไห้เหมือนกัน
เพชรตัดเพชรนะครับที่สนามกีฬาบ้านเก่าอำเภอพานทองนะครับก็ขอให้กำลังใจ ให้ศรรามกันเยอะๆนะครับ
ไม่รู้แต่ดีใจด้วย
ครับจะฝาก
งานเริ่มห้าโมงเย็นเป็นต้นไปนะครับ
ไม่รู้ไม่เห็นไม่เห็น
เข้าชมฟรีนะครับ
ครับ ก็ฝากติดตามสอนรามและฝากฝากงานลุงป๊อกไว้ด้วยนะครับ สี่โมงทอดผ้าโอ้
เฮ้ย